สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการอัปเดตไดรเวอร์การ์ดจอกันนะครับผม อย่างรวดเร็วและง่ายดายภายใน 2-3 นาทีนะครับผม อันดับแรกนะครับมาที่มุมล่างขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเห็น ไอคอน NVIDIA Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับมาที่ NVIDIA GeForce Experience นี้นะครับผม ก็ คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับมันจะเด้งให้เรา ล็อกอินก่อนนะครับอันดับแรกซึ่งผมจะล็อกอินโดยใช้บัญชี Google ของผมเลยนะครับผม ก็ นะครับเขาบอกว่า Google Login complete you can close this window go back application โอเคเรียบร้อยครับ ก็คือมันล็อกอินโดยใช้Gmail ของผมเองนะครับผม เดี๋ยวรอให้มันล็อกอินก่อนนะ ตอนนี้มันส่งลิงก์ไปที่ Gmail นะครับผม เราก็มาที่ Gmail ของเรานะครับ แล้วก็มันจะมี Gmail จาก NVIDIA Account นะครับ เราก็กด Verify นี่เลยครับผม ก็คือ ยืนยันครับผม เรียบร้อยครับ มันก็บอกว่าการยืนยันอีเมลถูกต้องสำเร็จแล้ว เราก็กลับมาที่หน้านี้ครับ ก็จะมีให้ เขาเรียกอะไร ทัวร์ครับ เป็นการ สอน วิธีการต่างๆ ซึ่งเราจะ skip เลยนะครับ เราจะมาสอนวิธีการอัปเดตไดรเวอร์อย่างเดียวนะครับผม เจอหน้านี้ครับผม เราก็มาเลือกที่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่หน้า Home นะเราก็มาที่ Driver นะครับผม จากนั้นก็กด Check for Update ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ถ้ามันมี driver ที่ ควรอัปเดต หรือ driver ที่มาใหม่กว่าที่เราใช้อยู่นะครับ มันก็จะขึ้น แบบนี้เลยครับผม เราก็กดดาวน์โหลดครับผม โอเคครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็กำลังเตรียมในการเตรียมแพ็กเกจในการติดตั้ง เราก็กด Express Installation ได้เลยนะครับผม ก็คือเป็นการติดตั้งแบบ ขั้นสูงนะฮะ เป็นการติดตั้งขั้นสูง ก็คือมันจะ ติดตั้งให้เราโดยการลบไดรเวอร์ตัวเก่า แล้วก็ติดตั้งตัวใหม่ลงไปเลยครับผม ก็ รอสักครู่ครับ ตอนนี้มันกำลังเตรียมการในการติดตั้งอยู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่างที่เห็นครับ มันจะมีติ๊กเครื่องหมายถูกตรงทางซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเวอร์ชัน531.29 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะ เราก็กด check for update ตรงนี้ครับผม ให้สังเกตตรงมุมซ้ายล่างครับ you have the latest GeForce แล้วนะครับผม ก็คือคุณมีเวอร์ชันที่ ล่าสุดแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เวอร์ชันการ์ดจอที่ล่าสุดของรุ่นเราแล้วนะครับ ตอนนี้เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผม การติดตั้งไดรเวอร์การ์ดจอนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับผม หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย